สูตรนี้แบบหอมมากหอมกาแฟมากๆ วันนี้นะคะใครที่มีปัญหาผมหงอกต้องห้ามพลาดค่ะเพราะว่าวันนี้พี่นิวมีสูตรย้อมผมดำแบบธรรมชาติมาฝากนะคะเป็นสูตรที่ทำง่ายมากเพราะว่าใช้ส่วนผสมเพียงแค่3อย่างก็คือกาแฟน้ำมันมะพร้าวแล้วก็โยเกิร์ตพี่นิวเองก็ยังไม่เคยทำสูตรนี้มาก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันแล้วก็ไปดูว่าสูตรนี้มัน work แค่ไหนมาดูสภาพเส้นผมของพี่นิวก่อนนะคะก็มีผมหงอกขึ้นประปรายไม่ประปรายอ่ะขึ้นเยอะเลยอ่ะเพราะว่าพี่นิวอ่ะอายุย่าง50แล้วปีนี้นะคะให้ดูผมหงอกก่อนนะก็จะมีผมหงอกอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เป็นไงคะผมหงอกเยอะมากเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Newday Station นี้ด้วยนะคะสิ่งที่เราใช้กันในวันนี้นะคะก็จะมีกาแฟนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแล้วก็มีโยเกิร์ตรสจืดจะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราก็เทผงกาแฟลงไปในถ้วยนะคะโดยที่เราจะใช้กาแฟประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะต่อไปนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวอันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวแบบสกัดเย็นนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ก็ให้ชุ่มๆคนให้เข้ากันค่ะ โยเกิร์ตที่เราจะใช้ในวันนี้ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแล้วก็เทเลยค่ะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะเทลงไปคนให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนผสมที่ได้นะคะก็คือมันจะเป็นครีมนะแล้วก็หอมมากเลยหอมกลุ่นกาแฟมากเลยค่ะถ้าใครชอบกาแฟต้องชอบสูตรนี้มากแน่ๆเลยเพราะมันหอมมากจริงๆอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการย้อมผมนะคะก็จะมีถุงมือแบบนี้นะคะถ้าใครมีแปรงเนาะไอ้ที่แปรงแบบเวลาเขาย้อมผมก็ใช้แต่พี่นิวไม่มีจะใช้มือนี่แหละค่ะถ้าใครผมเยอะรวบผมเลยค่ะแบ่งผมนะคะเอาตรงๆนะไม่เคยย้อมผมอันนี้ครั้งแรกนี่เลยใช้มืออย่างนี้ เว้ ถ้ามีเพื่อนช่วยก็ให้เพื่อนช่วยนะ อันนี้ไม่มีทำเอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสูตรนี้มันจะใช้ได้ผลไหม เขาบอกว่าให้ย้อมแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวพี่นิวจะหมักเอาไว้เลยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ดูว่าผมหงอกตรงเนี้ยมันหายไปไหมนะ มันยังไม่ชุ่มทั้งหัวเลยอะปรากฏว่าส่วนผสมมันหมดแล้ว จะไปทำเพิ่มแล้วก็จะมาหมักเพิ่ม อัตราส่วนที่พี่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย คือมันอาจจะน้อยเกินไปสำหรับคนที่ผมเยอะนะคะสำหรับคนที่ผมเยอะก็เพิ่มอัตราส่วนไปได้เลยนะคะ ไปทำเพิ่มมาแล้วนี่นะคะ มันง่ายมากทำแป๊บเดียวมากเลย ย้อมกันต่อตรงบริเวณที่เรายังไม่ได้ย้อมนะ ตรงไหนที่มันหงอกเยอะเราก็ย้ำไปนะคะจะทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะเอ๋ทุกคนกลับมาแล้วค่ะก็ไปสระผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่หมักผมไป1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาไดร์แล้วก็มาดูว่า มันช่วยกลบผมหงอกเราได้ไหมค่ะ ไดผมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าผมมันนุ่มสลวยแล้วก็ดูแบบมีน้ำหนักมากเลยนะคะ มันน่าจะเป็นเพราะว่าโยเกิร์ตกับน้ำมันมะพร้าวที่เราหมักเอาไว้นะคะ ส่วนในเรื่องของผมหงอกนี่พี่นุ้ยคิดว่ากาแฟมันช่วยย้อมผมหงอกให้เป็นสีน้ำตาลเป็นสีเดียวกับกาแฟมากขึ้นไง มันก็เลยทำให้ดูแบบกลมกลืนดูแบบผมหงอกไม่เด้งโดดเด่นนะคะ ถามว่าสูตรนี้มันสามารถที่จะย้อมผมหงอกให้กลายเป็นสีดำได้เลยไหม ก็ตอบเลยว่าไม่ คือมันแค่ย้อมผมหงอกเนี่ยให้เป็นสีน้ำตาลมากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้ผมหงอกเนี่ยมันดูสีกลมกลืนไปกับผมดำที่เรายังเหลืออยู่ เดี๋ยวให้ดูผมชัดๆนะว่าเป็นยังไง ตรงเนี้ยที่มันมีผมหงอกอยู่เยอะๆค่ะ มันก็ยังหงอกอยู่ แต่ว่ามันมีความกลมกลืนไง มันก็จะดูแบบเป็นสีน้ำตาลปนไปกับสีดำ มันก็เลยจะแบบหงอก มันก็จะไม่เด่นมากตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยเนาะ ตรงเนี้ย พี่นิวว่าสูตรนี้มัน work อยู่นะบอกว่าสูตรนี้เนี่ยก็ให้หมักอย่างน้อยอาทิตย์ละ1หนนะคะ หรือถ้าใครมีเวลาหรือว่าเป็นคอกาแฟชอบกาแฟสามารถหมักด้วยสูตรนี้ได้แบบ 2-3 ครั้งเลยเพราะว่ามันเป็นสูตรธรรมชาติ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่แบบมีประสบปัญหาผมหงอกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Newday Station ให้ด้วย และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ลองเอาสูตรนี้ไปทำแล้วได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณมากที่ติดตามชมบ๊ายบายค่ะ